สวัสดีค่ะคุณปู่ คุณปู่คะ วันนี้คุณปู่มีเรื่องราวดีๆอะไรอยากจะมาเล่าให้หนูฟังบ้างคะ
คุยกันหลานปู่ วันนี้ หลานๆปู่จะให้ดูอะไรสักอย่าง นี่ของนั้นอยู่ในกล่อง แต่ว่าของไม่ได้อยู่ตามกล่องนี้หรอกนะครับของอยู่ในกล่องนี้คืออะไร ปู่เก็บรักษาไว้อย่างดี ข้างในเป็นมีด นะฮะ ถามว่า มีดอันนี้ มีความสำคัญอย่างไง มีดอันนี้เป็นมีดที่อเหล่ากง หลานต้องเรียกว่าอเหล่ากงอเหล่ากงถ้าแปลเป็นไทยคืออะไร ก็คือ อ่า คุณทวด นะเรียกว่าคุณทวด ก็คือพ่อของปู่ ใช้มีดอันนี้ตั้งแต่มีดยังไม่เว้าไม่แหว่งขนาดนี้ ในการที่ ขายผัก นะฮะทุกเช้าท่านก็จะใช้มีดอันนี้ตัดผักที่เน่าที่เสียนะฮะและปู่เคยเห็นเมื่อตอนที่ปู่เด็กๆเท่าหลานเนี่ย นะบางครั้งท่านก็จะใช้ปากเนี่ย คาบไว้แล้วก็ใช้มือสองข้างนะครับในการที่จะเด็ดผัก เพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาหลานเห็นของอะไรที่เก่าๆมันดูเป็นของไม่มีค่าแต่มันมีค่าทางจิตใจมีดอันนี้จึงมีจิตวิญญาณของคุณทวด ที่ ใช้มีดอันนี้ ตัดผัก ขายผัก เลี้ยงปู่มาตั้งแต่เล็ก จนโต จนจบปริญญาตรีปริญญาโท เติบใหญ่ขึ้นมา นั่นหมายความว่ามีดอันนี้แฝงไว้ด้วยความมานะอุตสาหะ และ ทำมาหากินในอาชีพสุจริต เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมา ถามว่าคุณทวดเคยสอนอะไรคุณปู่ คุณทวด จะบอกว่า เรียนแล้วรับใช้แผ่นดิน หมายความว่าเมื่อเรียนหนังสือหนังหามาแล้วต้องใช้วิชาการเนี่ยมาทำงานทดแทนพระคุณของแผ่นดินคือประเทศ และคุณทวดก็บอกว่าให้เติบโตตามธรรมชาติด้วยสำนึกดีของตนเองหมายความว่าให้เรารู้จักคิดเองคิดได้ คิดเป็น โดยไม่ต้องให้ใครคอยสั่งสอนคอยบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น นะความจริงนะพูดเป็นภาษาจีน และปู่เนี่ย เอามา แปลงเป็นคำว่าให้เติบโตตามธรรมชาติด้วยสำนึกดีของตนเอง และท่านบอกว่า อะไรถ้าคิดว่าดีแล้วจงทำ ทำทันทีและทำให้ดีที่สุด นี่คือคำสอนจาก คุณทวด นะฮะหรือนายบ้วนเกียร์แซ่ลี ซึ่งเป็นพ่อของปู่ และทุกครั้งที่ปู่เห็นมีดอันนี้ ปู่ก็จะมีความทรงจำอีกมากมายวันนี้เลยนำมาโชว์ให้หลานดูไงล่ะครับ
ขอบคุณนะคะ คุณปู่ที่เล่าเรื่องราวดีๆให้หนูฟัง ไว้คราวหน้าเจอกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ